ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน กล่าวถึงปริศนาธรรมค้ำชีวิต เป็นข้อข้อตอนตอน คราวที่ได้กล่าวว่าอย่าเอาครกมาตำสาก ต่อมาลองคิดดูสิว่าอย่าเอาปากไปอมหอก ปากเราเนี่ย มีหน้าที่กินพูดดูดดื่ม บางทีก็ได้เอาไว้หายใจบ้าง เออ เอาไว้หายใจบ้าง พูดก็พูดให้คนนะสงบร่มเย็น เห็นคุณค่าได้รับความรู้ พูดเป็นธรรมะวิชาการ พูดเป็นวินัย พูดให้คนมีกำลังใจ มันจึงเป็นการใช้ปากอย่างมีประโยชน์ แต่บางคนใช้ปากไม่เป็น ที่กล่าวว่าเอาปากไปอมหอกนั้น หมายความว่าบางคนใช้ปากไม่เป็น ชอบพูด ถักถางเขา ด่าทอเขา โป้งป้าง ประจานเขา นี่เขาเรียกปากไปอมหอก ไปทิ่มแทงเขา มีประโยชน์อะไร อาตมายังไม่เห็นประโยชน์อะไรในการพูดเสียดสีทิ่มแทงคน โจมตีใส่ร้ายป้ายสีคน แล้วพอที่สุดนะ ปากนั้นก็ได้รับการตอบสนอง จึงมีภาษิตเกี่ยวกับปากเยอะแยะ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต นี่ก็เป็นการเตือน ปากเป็นเอกเลขตั้งเป็นโท ปากมันเป็นที่หนึ่ง วิชาการเป็นที่สอง เพราะพูดดูดดวงมโนแน่นได้ ดูดดวงใจคนได้ให้รักกันแน่นแฟ้น เคารพกันแน่นแฟ้น ร้อยรัก พูดให้คนรักเป็นร้อย แล้วคนรักเป็นร้อยนั้นแต่ละทีนั้นมาร้อยเรียงเอาไว้ หากโมโห คนโมโหตัวโมโหเรา หรือโมโหคนอื่นก็พูดให้เขาหักโมโหได้ หาลาภรวยแห่ พูดจาหาลาภผลก็ได้ แต่ไม่ใช่ประจบประแจง หมายความว่าเป็นการติดต่อ เป็นการปาฐกถา เป็นการให้วิชาการ หรืออาจพูดเพื่อให้ปากเย้ฟันเยิน ไอ้พูดให้ปากเย้ฟันเยินคือพูดให้เขาตบปาก ตีปาก ฟันปาก เอาปืนยิงกรอกปาก เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรจงไตร่ตรอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ประโยคทองเอาไว้ว่า สุภาษิตาจายาวาจา เอตัมมังครมุตตมัง การพูดจาดีงาม นำมง